ใส่อย่าใส่หมอกินไม่บ่ได้
มาเด้อมาเด้อ สดข้าวต้มสดข้าวต้ม บุ้ยคือเป็นตาฮอนเนี่ย
อากาศร้อนมาต้มข้าว
ว้ายฮอน ไม่พักกับบ่
โอ้ย โอ้ยป้ามันแยกออกเลย ไม่
เอาแค่ไว้กินกับไข่ หนูกินสื่อไข่มา
มันถือฟังไทยแพงนั่นปะ
ซ้ำกันแล้วมันหน่อยหน่อย <coughs> เอาหน่วย
โยนก็เดินสิบสามหน่วย
สิบเอ็ดหน่วย
แม่นบอกจะนะฮะ
กับข้าวเปียกถุงหนึ่ง
ข้าวเปียกกับแพงนะมันซื้อฟังไทยเอ็นบ่
หกสิบบาท
ปวด ห้าสิบบาทหกสิบ
สิกิน ข้าวต้มกับบักเขือก็น่าจะเป็นยังไงเนาะ อืม โอ้ยจะเป็น หอนเพื่อ คิดไหมในวัดใส่กันผิดเอาวันนี้ โอ้
หึ
วัดใส่ผิด
เสื้อนักเรียนคือบ่ได้ลองปะ
จักวิว
ข้อย ฮะ
ไปซื้อส่วนนักเรียนก็ วัดใส่กันผิด โอ้ยผู้นาย ผู้ซอยกู
ไม่ใช่ ไปนำเจ้าตัวตัวใดครับ
บ่ เขาจดเองเขาบอกมันถาม พวกกางเกงว่อมเขาจักอยู่มันซื้อของทุกร้านรู้อยู่ของ มาแล้ววงนึง เขาเรียกไงเนาะ
ใหญ่นะมันโรงเรียนหมอเนาะ
นักเรียนกี่พันมีนักเรียนสี่พันกว่าคนเหรอ โอ้ยขอฮ้อน คือนั่งเย็นพะโล
หม้องเรียนพิเศษนะคือบ่มีคนปะ รวมทั้งเบิดหมื่นหกบ่ทันได้รวมค่าส่ง
แย่หน่อยว่า
เขาประกาศนี่ คนละที่เรียนพิเศษ
อืม
ห้องพิเศษอะ ค่าเรียนพื้นฐานค่านู่นค่านี่ไงรวม หมื่นหก
บ่เห็นเก่งว่าใดดอก ดูบกเอามาให้ต่อย แซ่บอยู่ มันจ่อยๆเบิ่งเด้อลงหน่วยมือขึ้นล่า
ผู้ใดเอามา
กับน้ำ มันบ่ขึ้นดอกแต่ว่าเบิ่งดีๆลงหน่วยก็กลัวลงหน่วยก็บ่ได้กลัว
บอกให้เข้าทางโน้น ไป